ก็ welcome ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ วอร์บี FIFA Pack Opening นะครับผมก็อยู่ผมจอนะเหมือนเดิมกับกิจกรรม The Blue Legend นะครับ The Blue Legend ก็เป็นตำนานเชลซีนั่นเองนะครับผมเป็นเชลซี Ambassador หลักๆก็น่าจะมีโจโคด็อกบากุลเลตมีทุกคนน่ะพิเศษหน่อยก็โจโคคนเดียวมั้งนะฮะนอกนั้นก็มีหมดพวกเอสเซียงพวกอะไรที่เคยมีอยู่ในเกมอยู่แล้วมันก็มาใน Ambassador ด้วยนะครับก็ถือว่าถูกใจแน่นอนนะสำหรับสาวกสิงห์บลูเชลซีนะครับผมสำหรับวันนี้พี่จอนก็จะมาล่านะครับไม่ว่าจะเป็นเอโต้ icon หรือเอโต้เชลซีวันนี้ต้องได้สักโต้แล้วนะ ไปแลกก่อนเลยครับ การ์ดที่ได้จากการแลกผู้จัดการเนี่ยมันดีด้วยนะ บี โอ อี อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีฮอต top ร้อยนะครับโอ้โหก็ลุ้นหนักหน่อยนะรับเลยแล้วกัน โอ้โหเพชรม่วงมาแล้วว่ะไปลุยกันต่อดีกว่านะครับเพชรม่วงแล้วมาแล้วนะเอ้าเดี๋ยวนะ แค่นี้เหรอได้แล้วเหรอไอคอนนะ ว้าวเฮ้ยกดไปประมาณร้อยเหรียญนะครับ หนึ่งพัน บาทได้ไอคอนแล้วนะครับสำหรับพี่จอนนะมันปกติปะเนี่ย ไปลุยกันต่อครับ ทีละยี่สิบในทางของเราอืมการอะไรครับเนี่ยลุ้นบวกเจ็ดอีกแล้วมาแล้วครับสีฟ้า <laughs> เฮ้ยมาอีกแล้ววะ สีเขียวมาเลยครับผมคัดนักเตะเจ็ดคนเชลซี Ambassador หลังจากที่ร้อยเหรียญผ่านไปเริ่มหายแล้วนะ <laughs> เริ่มเริ่มไม่มาแล้วนะครับดับสามสิบบวกห้านะครับโอเคครับผมครบแล้วนะเกือบเกือบสี่ร้อยเหรียญนะครับตอนนี้เหลือหกร้อยแปดสิบสี่นะลุยกันต่อครับโอ้สีฟ้ามาแล้ววะ ยังเหลืออีกเพียบครับเหลือห้าร้อยเหรียญครับ อ้าวม่วงมาแล้วเหลือเม็ดเดียวครับขอสีฟ้าอีกเม็ดนึงอ๋อเต็มแล้วครับ <laughs> ได้มาแล้วครับสองใบดับสามสิบบวกห้านะครับเห็นเขาบอกว่าสองร้อยได้ครบลองดูไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเม็ด ลองดูดีกว่า ครบปะวะโอ้การ์ดไม่ค่อยดีเลยนะครับสองร้อยนะดูดิแต่อัญมณีน่าจะครบนะนี่ สองร้อยครบจริงๆด้วยครับกดสองร้อยแม่งครบเลยนะครับเอ้ยมันก็ดีอยู่นะสองร้อยแต่รอบแรกคือเรากดร้อยเดียวเนี่ยมันได้ไอคอนไงตอนนี้เราได้ไอคอนสองใบแล้ว เชี่ยการ์ดโคตรเยอะ เปิดมันแน่ครับเฮ้ยไอคอนอีกแล้วโว้ สามใบแล้วเหรอ เออเกินคาดอยู่นะมาเหลือเม็ดเดียวครับสีเขียวครับกับอีกหกสิบสี่มันจะร้อนตรงสีเขียวมันไม่มานี่แหละนะ สีเขียวไอ้เชี่ยสีเขียวแม่งไม่มาไม่มาทีนี้โอ้ จบครับ สีเขียวแม่งเหลือรูเดียวอ่ะแล้วโอ้โหแล้วเป็นการ์ดแบบการ์ดดีด้วยนะดับสามสิบบวกห้านะครับปีแคป แต่แต่ยังวางใจไม่ได้นะครับต้องไปเปิดกันนะต้องไปเปิดกันดูก่อนนะครับถึงจะถึงจะรู้ว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่ามีอยู่ห้าหมื่นนะตอนนี้เหลืออยู่ห้าหมื่นแล้ว เจ็ดหมื่น แปดหมื่น จากห้าหมื่นเป็นแปดหมื่นก็ประมาณสามหมื่นกว่า เอ็ม นะถามว่าเยอะไหมก็น้อยกว่ากิจกรรมที่แล้วอยู่นะสำหรับเงินแต่มันน่าจะได้ลุ้นตรงการ์ดนี่แหละนะครับสามใบรวดเลยแล้วกันนะ <laughs> ประหยัดเวลานิดนึง แอล เอช ว่ะเบอร์เจ็ดโรนโดไป โอ้โหริยาดมาเลสครับ บวกเจ็ดโอ้โหวัยรุ่นบาซ่ามาสองตัวแล้วแล้วไม่มาบวกเจ็ดด้วยนะมาบวกห้าคือเกมมึงจะทำร้ายกูเกินไปแล้วนะใบนี้มีเชลซี ambassador ด้วยนะครับหกใบขอเป็นเอโต้บวกเจ็ดได้ไหมโอ้โหไม่ใช่แล้วล่ะทรงนี้โอ้โห มีใครอยากเห็นผมตีบวกแปดไหมฮะ <laughs> ฝากกดหัวใจกดไลค์ไว้หน่อยแล้วกันนะสามใบเก้าสิบหกนะครับเก้าสิบหกยังไงก็รวย นี่ไงวิ่งมาแล้วปีแคป ยืนรอเลยใครวะ โอ้โห มันก็ไม่ได้รวยอย่างที่คิดนะครับร้อยสองนะ ขอเป็นเชลซีว่ะ โอ้โหไม่ใช่ครับเป็นปีแคป ตัวเก่าตัวเดิมหน้าเก่าหน้าเดิมครับโอ้โห เชลซีไม่มาครับการ์ดร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่งจริงๆจากใจอยากได้เอโต้นะแต่อีกใจนึงก็อยากอยากลองไอ้โจโคอ่ะ ไม่ใช่ว่ะ โอ้ เป็นแฟงครับ แฟงไรกาดครับ <laughs> ยอกยอกขายออกว่ะเอ้ยออกอยู่นะ แต่น่าจะมาบ่อยนะใช่ปะก็เป็นอีกปีที่ดู stat ดีอยู่นะ ยืนตำแหน่งพลังการยิงเยอะนะครับสองใบครับแปดสิบห้าลุ้นบวกแปดนะครับบวกแปด เอ่อ เอ็ม ซี เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โหบวกเจ็ดครับถือว่าไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ <laughs> การนี้มันต้องได้บวกแปดถึงจะคุ้มนะโอ้โหใครครับเนี่ยกองหลัง โอ้โหบวกแปดว่ะ <laughs> เห็นธงแล้วกูท้อเลยครับสองใบรวดเลยครับ เฮ้ย เกเรตบิล ร้อยแปด แปดพัน ได้อยู่ได้อยู่เฮงเฮงรวยรวยลั่นลั่นมา แอล เอช สิบเจ็ด โอ้โหญี่ปุ่นมาเลยครับบวกเจ็ดด้วยฮาเซเบะโอ้โห คนดวงดีขายขี้มันก็รวย ไปลุย ขอลุ้นๆหน่อยเบอร์เก้าเบอร์เก้า เอ้ย แปลกๆโอ้อาบูบาก้าเอ้ยสี่พันเลยอะอาบูบาก้าครับมีคนบอกนี่คือร่างทรงของจอร์จเวอาร์เลยนะครับ <laughs> ร่างทรงนะอ่ะมาครับใบที่สอง วิ่งมา เฮ้ย โอ้โหประเทศไทย โอ้สวยจังวะอย่างน้อยก็น่าจะไปตีบวกสี่ได้อยู่มั้งเหลือสักบวกสี่เอาไปแลกได้อยู่ แล้วมาเป็นเวลอนนะโอ้โห ตัวแม่งมีร้อยห้าสิบตัวผมได้ตัวแบบล่างๆอ่ะ โอ้นาซาปะไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่ใช่นาซาสเตเคเลนเบิร์กครับ สวยจัดเลยนะร้อยห้าสิบ แม่งได้ตัวอะไรไม่รู้อาบูบาก้าอีกแล้วไอสัตว์โอ้ร้อยห้าสิบครับโคตรสวยนะเอาหน่อยแล้วกันครับขอลั่นๆหน่อยแล้วกันนะเชลซีแอมบาเดอร์ ไม่ใช่ ใครครับเนี่ย โอ้ถามจริงเอ้ยบวกแปดไม่ได้แพงมากนะครับแต่ก็เป็นบวกแปดนะสามสิบตัวมันจะไม่ได้เลยเหรอวะขอลั่นๆขอลั่นๆ เนมาเหรอ ลั่นไหมเนมา โอ้โหสองหมื่น ไปใบที่สองครับต่อเลยฮะ เบอร์สิบเอ็ดเน็ตเวทปะ โอ้เน็ตเวทว่ะ สามหมื่นแปดขายออกไหม ลุยลุยลั่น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 มากองกลางโอ้โห แลมพาร์ดว่ะ โคตรเซ็ง สองหมื่นแปดมึงบล็อกกูแปลก โอ้ยัดเข้ ผมว่าน่าจะได้เอาไปตีบวกว่ะลั่นลั่นสักใบหนึ่งว่าวันนี้ยังไม่ลั่นเลยเฮ้ย ไปว่ะ มา อาไน เอ้ย เอ็ม โอ เอ็ม โอ จี เบอร์เจ็ด เอ๊ะ เจมิลเนอร์ เอ้ยหมื่นหมื่นเก้าได้อยู่ ขายขายออกปะวะ เจมิลเนอร์ปีนี้มันก็ดูไม่เร็วนะ เป็นปี Moment of Glory อ่ะน่าจะได้สักหมื่นเจ็ดอยู่มั้ง อย่างต่ำๆนะอยากได้สุดก็น่าจะเป็นเดปายกับเดยอง เดปายเดยองฟานไดอืม ทำมาเนี่ยมึงกูรวย โอ้กูถามจริงเหอะ เก็บอาการไม่อยู่เลยครับแป๊บหนึ่งนะ คือ stat มันเยอะนะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบเราต้องการว่ะ รอบที่แล้วเราได้อองลีเนาะจากใบนี้นะอองลี หนึ่งเดียวเท่านั้นคือ อาร์ ไน นะที่ผมอยากได้นะครับอองลีได้แล้วเหลือ อาร์ ไน มาครับขอ ฟีฟ่า ดอท คอม ป้ายดำไปครับผม อาร์ ไน โซล่า โอ้โซล่าเท่าไหร่วะ โอ้ยังขายได้อยู่มั้งแต่น่าจะเอาไปบวกนะ ตอนนี้มีอะไรบวกหนึ่ง สอง กับตัวในทีมเดี๋ยวมีในตัวในทีมด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ขาดอีกสอง จริงๆก็อยากได้เงินนะครับ <laughs> แต่ก็อยากตีบวกด้วยลั่นๆหน่อยวะรอบนี้ยังมีโอกาสได้โรนลโดอยู่นะครับซีดานอีกสักรอบก็ดี ฟีฟ่า ดอท คอม ไป อาร์ ไน เท่านั้น วิ่งมาตัดดำเบอร์เจ็ด โปรตุเกสไอสัตว์เอ้ย หลุยส์ฟิโก้ แล้วเป็นปีที่แบบไม่เก่งด้วยนะแอบเสียดายว่ะ ทับในสตั๊ดดำกูแม่งอย่างใจกูพังว่ะ ตั้งแต่ร้อยสิบสองตัวนี้เนี่ยมันมันไม่มี speed dribbler อ่ะปีเนี้ย ตัวบาซ่าที่ ไม่ได้อยากได้อ่ะ เฮ้ยเปเล่บวกห้าปะ เฮ้ย เปเล่มาว่ะ stat แบบ ราวฟ้ากับเหวเลยอ่ะเอาละครับผมหลังจากที่ผ่านพ้นนะฮะวิกฤตไปนะ เราก็มาเปิดไอคอนเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกันนะครับผมทีละใบแล้วกัน ไปครับใบแรกครับ icon pack ใบแรก จัดมา เบอร์สี่ อาร์เจนตินาโอ้โหฮาเวียร์ซาเนติครับ เจ็ดพัน ไปครับใบที่สองครับ ขอลั่นๆหน่อยว่ะ วิ่งมา เฮ้ยเอียนรัตไม่เจอกันนาน ร้อยแปดอีกแล้วครับโอ้โหมาที่ เจ็ดพัน สุดท้ายครับ icon pack ครับ จังหวะนี้มันต้องมาแล้วปะ เบอร์สิบเอ็ดไปโอ้โห มันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน งมงายอีกแล้ว ช่วงหลังๆนี่คือไม่ค่อยอมให้เลยนะราหูเนี่ยการนี้มีลุ้นเอโต้แบบชัดๆเลยนะครับ จัดไปครับ เอโต้ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ไม่มาคือ แย่อุ้ยบราซิล การินชา หมื่นสอง แต่เยอะกว่าเอโต้นะครับแต่ว่าแค่ราคามัน โคตรถูกอะ ปิดท้ายกันไปกับการหวดบวกห้าไอคอนแล้วกันนะวันนี้นะหลังจากที่พังมาตลอดทั้งคลิปโคตรจะเซ็งนะหวังว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบดีๆบ้างนะครับผมฮาริสโตสตอยคอฟ <coughs> ผมบวกแบบ เต็มห้าหลอดเลยนะครับจัดเต็มขนาดนี้มึงไม่ติดได้ยังไงวะปิดฉากไปแบบสวยๆดิหวังว่าจะติดนะครับ สำหรับสตอยคอฟหลอกเจมไปหนึ่งทีเอางงไอสัตว์งงโดนกูหลอกแล้วมึงพุทโธธัมโมสังโฆสามทีสูตรเดิมสูตรเก่าเลยอันนี้สูตรเก่าเลยสามที กูขอละ กูกราบละ เอา โอเค โอเคครับผม ได้อยู่หยัดแค่มีพุด้วยนะครับผมกด spacebar ทีหนึ่งมีพุมาให้ด้วยครับผมโอ้โหโอเคนะถือว่า success แล้วแหละนะวันนี้ พอแล้วนะครับชีวิตมัน happy แล้วอะความสุขหาได้ง่ายๆครับกับการตีบวกความเร็ว speed ต้นเนี่ยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไปแล้วครับจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดพลังการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ยิงไกลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดยิงแรงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ วอลเล่ดูโอ้โหผ่านหมดเลยนะส่งสั้นส่งไกลเปิดบอล กองหน้าได้เล่นปีกได้นี่ต้องเขาคนนี้นะ ดูดิเปิดบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสองเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ หวังว่าจะเลี้ยงบอลดีขึ้นนะ ผมใช้แล้วยังยังดูเลี้ยงไม่สุดอะตอนบวกสี่อ่าโปรเจกต์ลาสันบวกห้าจะกลับมาไหม กลับมาแน่นอนครับสำหรับโปรเจกต์ลาสันบวกห้านะครับ แต่ว่าวันนี้พี่จอนน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะ มาครับ อีวานเปเรซิกครับบวกแปด ถ้าเกิดว่าติดได้ใช้แน่ ฟีฟ่า ดอทคอม ป้ายดำ สูตรนี้อาจจะมา อาจจะมา ดีดนิ้วไปทีหนึ่ง ฮาซิเบะ ให้ ให้ โอ้ไม่ให้กู spacebar รัวๆเฮ้ยโอ้ไม่ได้ลุ้นนะดิ spacebar จัดไปเลยแล้วกัน รอยคีน ยังไง บะเข้าให้ บะเข้าให้ริยาสมาเรสบวกแปดไอสัตว์มา มาเหอะไม่มา <laughs> เอาอีกแล้ว เอาละครับก็จากลากันไปกับไฮไลท์สตอยคอฟบวกห้าแล้วกันนะเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับการตีบวกไอคอนนะครับหลังจากที่ผิดหวังกับลาสันไปก็ได้สตอยคอฟมาในคลิปนี้ลงทุนไปเยอะพอสมควรนะครับมาว่ากันเรื่องในการใช้งานในเกมดีกว่านะก็ถึงบอกว่าเป็นอะไรที่ดีขึ้นมากๆนะโดยเฉพาะเรื่องของการยิงลูกเว่อร์ๆเนี่ยมีให้เห็นบ่อยมากๆการยิงแบบว่ามุมแคบยิงเสาไกลยิงปั่นคือเรื่องการยิงเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆนะครับเท้าขวาเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนอยู่เหมือนเดิมนะแต่ก็จังหวะยิงหลายๆจังหวะเนี่ยค่อนข้างตรงกรอบนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยิงแป๊กยิงเบานะเท้าขวาแต่ก็ตรงกรอบนะครับคือความคมเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะของจริงอยู่นะครับแล้วก็เรื่องความเร็วเนี่ยจะดูแบบว่าทรงๆเหมือนเดิมแหละนะครับไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่นักนะจังหวะการไปกับบอลถือว่าโอเคนะครับดีขึ้นแล้วก็ skill move ห้าดาวทำให้ได้เล่นจังหวะเล่นท่าอะไรเงี้ยดูพลิ้วดู flow ขึ้นนะครับโดยเฉพาะท่าไขว้บอลหยุดอะไรเงี้ยผมค่อนข้างชอบเล่นท่านี้มากนะครับก็มีกองหน้าสไตล์แบบห้าดาวเลยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างชอบนะครับสำหรับคนเล่นชอบเล่นท่านะแล้วก็มาดูจังหวะไถจังหวะนี้นิดนึงครับเฮีย ไถเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความแข็งมากขึ้นนะครับแต่ว่าหลายๆจังหวะก็อาจจะดูดูไปไม่สุดเพราะว่า speed มันไม่ได้เร็วมันไม่ได้พุ่งมากนะมันเป็นตัวที่แบบว่าไม่ใช่เป็นตัวที่แบบ speedster อ่ะอืมแต่ความเร็วก็พอตัวรอดได้ครับนี่ฮะโหยิงขวา เลียดๆเข้าไปครับแต่นอกกรอบไม่ค่อยเข้านะเท้าขวาต้องต้องยิงในกรอบอ่ะถึงจะเข้าครับ นี่เอโต้มาครับ ไอสตอยคอฟครับยืนกลางรุกนะเกมนี้นี่ครับปั่นโค้งๆครับโคตรสวยเลยนะ เป็นตัวที่ยิงไกลแบบได้เวอร์มากครับถ้าเข้าซ้ายแต่ถ้าขวานี่คือแทบจะหลุดกรอบนะ <laughs> เท้าขวานี่ยิงเฉพาะในกรอบอย่างเดียวนะครับ มาเลยครับจังหวะโชว์ speed ครับนี่อุ้ยเท้าขวาจังหวะนี้ก็เข้าอยู่นะ อาจจะดูแบบไม่โค้งมากครับ มันไม่ค่อยถนัด แต่ก็ใช้ได้ครับลูกเมื่อกี้ แล้วมาที่เอโต้ครับ ปีเชลซีนะ เดี๋ยวน่าจะได้รีวิวในคลิปต่อไปเพราะว่าผมเปิดได้พอดีนะครับ นี่ก็จบไปแบบในกรอบนะ อาจจะวะริมเส้นนิดนึงครับ เปิดบอลโชว์ไปที นานๆทีได้เปิดแล้วนี่ครับ เปิดบอลโคตรแม่นนะสตอยคอฟ ยืนฝั่งซ้ายได้ครับ ฝั่งขวาก็ดี คือเป็นได้ทุกอย่างครับในแนวรุกนะสตอยคอฟ เป็น playmaker ก็ได้ครับ เป็นปีกก็ได้ กองหน้าก็ดี แต่แนะนำกองหน้ากับกลางรุกนะ ถือว่าเด็ดเลยนะครับ แต่จังหวะนี้ตัดเข้าในมาเปิดมานี่โหม่งไปทีครับ โอ้โห นานๆทีเปิดอ่าได้โหม่งนะ <laughs> เปิดโหม่งยากเหลือเกินนะ ผมไม่ค่อยถนัดครับแพทนี้ โอ้โหนี่ก็สับไก่ครับ เท้าซ้าย หลากหลายจังหวะครับมาให้ดูกัน คลิปหน้าเป็นเอโต้เชลซีแน่นอนนะ แล้วก็อาจจะมีโรนัลดินโญ่ก็อาจจะทำด้วยนะ เพราะว่าดินโญ่นี่มันมันเป็นไอคอนปีที่แล้วเนาะ แล้วทีนี้มันมันมันนานแล้วอ่ะ มัน patch เก่าแล้ว ผมก็มีโอกาสได้จับโรนัลดินโญ่นะครับ ไอคอนด้วยก็อาจจะมารีวิวให้ดูกันนะใน patch ปัจจุบันว่ายังโหดไหมยังเป็นยังไงบ้าง เล่นมันหรือเปล่านะ ก็แน่นอนว่าน่าจะได้เห็น แต่ว่าน่าจะอีกสักพักแหละ <laughs> ทำแต่ละคลิปก็นานเหลือเกินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยครับ คลิปนี้อาจจะเจ๊งนิดนึงนะ ในคลิปหน้ากิจกรรมหน้าว่ากันใหม่ ตอนนี้ผมมีลาสันบวกสี่อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้มาหวดกันในครั้งหน้า และหวังว่าจะติดนะ ก็ให้กำลังใจกันด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บาย